ผมมาคุยเรื่องกลอนกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตามที่ได้พูดไปเมื่อครั้งที่แล้วว่า ผมคงจะต้องไปแต่งกลอนเพื่อเป็นต้นแบบของการพูดคุยมาสักหน่อยหนึ่งก่อน เพราะว่าวันนั้นน่ะ ผมไปนึกเอาตอนนั้นเลย แล้วมันก็ไม่อยู่กับร่องกับรอยเนาะ รอบนี้ผมนึกได้อย่างนี้ รอบนู้นผมนึกได้อย่างนู้นก็พาให้สับสนเอา ทีนี้วันนี้เนี่ย ผมได้แต่งกลอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับ แต่ว่าผมจะอ่านให้ฟังก็อาจจะตะกุกตะกัก ผมก็เลยรบกวนคุณ Voice Over ช่วยอ่านให้ผมหน่อย
โอ้ยช่วงนี้มีมิจฉาโทรมาที แนวผมนี่โทรมาปั๊บรับเลยหนอ รับเลยเรา เพื่อให้เขาเห่าให้พอ พร้อมคุยต่อ เออออไปให้เนิ่นนาน ถูกหรือผิดผมคิดไว้ ประมาณว่า หากมิจฉาอยู่กับเรา เขาฝันหวาน เขาไม่ไปปอกลอกใคร ให้แหลกลาน มันมัวหวานให้เราอุ่มหลงหลวมตัว เขาไม่รู้ว่าเราหนอก็เหนือชั้น รู้เท่าทัน กลโกงเกมอยู่เต็มหัว แกล้งเอออห่อหมกคล้ายได้หลวมตัว เราแซงมั่วให้มิตรร้าย คุยสายนาน ช่วงมิจฉาปัญญาช่วย คุยขู่ข่ม ผมว่าผมช่วยสังคมได้อีกด้าน ช่วยยื้อเขาอยู่กับเรานานเท่านาน หลอกเงินลั่น ผมอย่าหวัง แหะแหะยังแนวคิดมี เท้ายันหัว ทั้งตัวนี่มีแค่งอก หากดูดออกงอกสลาย หายสองสี หากงอกหมด สดเฉิดฉาย เลยนายลี วันล้านมี เชิญมิจฉามาหลอกเอ่ย
กลอนที่ผมแต่งมาฝากเพื่อนๆก็มีประมาณนี้ครับ แต่ว่าบางคำ voice over เนี่ยก็อ่านในแบบของเขานะครับ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปอ่านทีละ
ตัวอักษร คำ บรรทัด
ทีละอะไรดี ทีละบรรทัดนะครับ
โอ้ยช่วงนี้มีมิจฉาโทรมาที
นะครับ อ้าววรรคต่อไป
แนวผมนี่โทรมาปั๊บรับเลยหนอ
อันนี้ได้2วรรคคือ1บาทแล้วนะครับ ต่อไปเป็นวรรคที่3หรือว่าไปบาทที่2นะครับ
รับเลยเรา เพื่อให้เขาเห่าให้พอ
แล้วก็ประโยคสุดท้ายของบทนี้
พร้อมคุยต่อ เออออไปให้เนิ่นนาน
ต่อไปจะเข้าบทที่2
ถูกหรือผิดผมคิดไว้ ประมาณว่า หากมิจฉาอยู่กับเรา เขาฝันหวาน เขาไม่ไปปอกลอกใคร ให้แหลกลาน มันมัวหวานให้เราอุ่มหลงหลวมตัว
มันมัวหวานให้เราอ่วม อะไรเนี่ย
มันมัวหวานให้เราอุ่มหลงหลวมตัว
มันมัวหวานให้เราอ่วมหลงหลวมตัว ตรงนี้อย่างนี้นะฮะ ผมเกรงว่า voice over อ่านไปแล้วก็เพื่อนๆอาจจะฟังไม่ชัด ผมก็เลยช่วย repeat ให้อีกทีหนึ่งนะครับ
เขาไม่รู้ว่าเราหนอก็เหนือชั้น
นี่ประโยคนี้ทำท่าจะพยองอยู่หน่อยๆนะครับ
รู้เท่าทันกลโกงเกมหยุดเต็มหัว แกล้งเอออหอหมกคล้ายได้หลวมตัว เราแซงมั่วให้มิตรร้ายคุยสายนาน ช่วงนิจฉาปัญญาช่วยคุยขู่ข่ม ผมว่าผมช่วยสังคมได้อีกด้าน ช่วยยื้อเขาอยู่กับเรานานเท่านาน หลอกเงินลั่นผมอย่าหวังแหะแหะยังแนวคิดมี
ประโยคนี้นะครับ หลอกเงินล้านผมอย่าหวัง แล้วก็แฮ่ๆยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี หลอกเงินล้านผมอย่าหวัง ยังไม่มี ข้อความในวรรคนี้อย่างนี้นะครับ ต่อไป
เท้ายันหัวทั้งตัวนี่มีแค่งอก หากดูดออกงอกสลายหายสองสี หากงอกหมดสดเฉิดฉายเลยนายลี วันล้านมีเชิญมิจฉามาหลอกเอ่ย
วันล้านมีเชิญมิจฉามาหลอกเอ่ยนะครับ แต่ที่ผมพูดในกลอนเนี่ยเสมือนว่าคำว่าล้านเนี่ยไม่ใช่ล้านของเงินนะครับ คือล้านของหัว <laughs> คือไม่มีผม แล้วก็มีล้านแล้ว ล้านบนศีรษะนั่นเองนะครับ ก็อย่าไปคิดอะไรกับเนื้อหาของกลอนนี้นะครับ ผมแค่แต่งขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการยกตัวอย่างมาพูดคุยนะครับ
โอ้ยช่วงนี้
ทีนี้เนื้อหาเนี่ยบางทีบอกว่าผมมามีมิจฉาโทรเข้ามาบ่อย แล้วผมก็ไม่ได้กลัวเขาเนาะ ก็คือรับสายแหละ รับแล้วก็คุยเลย แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งทำตามเนื้อหาในกลอนนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเพื่อนๆเนี่ยอาจจะใจอ่อน หรือว่าเพื่อนๆไม่ได้เตรียมการไว้ ส่วนของผมเนี่ยผมเตรียมการไว้แล้ว คือเบอร์ที่เขาโทรเข้ามาแล้วผมคุยนานเนี่ย เบอร์นี้ไม่มีอะไรครับเพื่อนๆครับ เบอร์นี้เป็นโทรศัพท์เปล่าๆเดียวๆ ไม่สามารถจะดูดได้ ไม่สามารถจะอะไรได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ผมก็ว่าในกลอนเนี่ยว่าผมก็น่าจะช่วยสังคมได้อีกด้านหนึ่งนะ เพราะว่าผมชวนเขาคุยสายเนี่ยนานหนึ่งก็คือระหว่างที่เขาคุยกับผมอยู่เนี่ย ตัวของเขาคนนี้ คงไม่ได้ไปหลอกใครแล้วแหละเพราะว่ามาเสียเวลา กับการ ตั้งหน้าตั้งตาคุยกับผมอยู่อย่างนี้ฮะแล้วก็ทำให้คนอื่นๆเนี่ย อาจจะอยู่รอดปลอดภัยไปเนื่องจากว่า คนนี้ไม่ได้ไปหลอกเขานะครับ ส่วน ที่จะมาหลอกกับผมเนี่ยก็คงจะไม่ได้สำเร็จอะไรเพราะว่าเงินล้านของผมมันไม่มี ทั้งเนื้อตัวของผมตอนนี้ก็ มีอยู่แค่นี้แหละครับแล้วก็ ที่มีอยู่ อาจจะมากกว่าคนอื่นหน่อยนึงก็คือ มีผม มีเส้นผมที่เป็นสีหงอกเป็นเส้นผมที่มีอยู่2สีส่วนว่าถ้าเกิดเขามาหลอกดูดออกไปได้เนี่ย วันไหนดูดออกไปหมดแล้วเนี่ย วันนั้นแหละครับ ผม2สีไม่มีแล้วก็คงจะ ผมคงจะสดใสขึ้นแล้วก็คงจะมีร้านแล้วแหละแล้ววันนั้นถ้าเกิดมีร้านก็ มาหลอกได้เลยเพราะว่าผมมีร้านแล้วเนื้อหาของก่อนประมาณนี้ ทีนี้มาพูดถึงการสัมผัสแล้วนะครับเพื่อนๆครับ
โอ้ยช่วงนี้มีมิจฉาโทรมาที
เราจะมาพูดถึงการสัมผัส ระหว่างบทนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราทวนอีกนิดนึงก่อน ใน1บทมีอยู่2บาท ใน1บาทก็จะมีอยู่2วรรคนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตวรรค แรกกับวรรคที่2ก่อน วรรคแรกกับวรรคสุดท้าย ของบาทแรกก่อนนะครับ
ความเร็วการอ่านออกตัวบรรจุเริ่มต้นตัวอักษรคำบรรทัด
ผมจะใช้คำว่าวรรคแรกกับวรรคสุดท้าย ในบาทนั้นๆนะครับ
โอ้ยช่วงนี้มีมิจฉาโทรมาทีแน่ผมนี่โทรมาปั๊บรับเลยหนอรับอ่านแล้วโอ้ยช่วงนี้โอ้ยช่วงนี้มีมิจฉาโทรมาที
อันนี้วรรคแรกนะครับ วรรคสุดท้ายของบาทแรก
แน่ผมนี่โทรมาปั๊บรับเลยหนอ
โทรมาที นะครับไปสัมผัสกับแนวผมนี่ นะครับ แล้วก็คำสุดท้ายของ
แน่ผมนี่โทรมาปั๊บรับเลยหนอ
คำสุดท้ายของวรรคสุดท้ายก็คือหนอนะครับ
แน่ผมนี่โทรมาปั๊บรับเลยหนอ
คำนี้ คำสุดท้ายของวรรคหลัง ของบาทแรก ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคแรก ในบาทถัดไป นะครับตรงนี้คือหนอ
รับเลยเราเพื่อให้เขาเห่าให้พอ
หนอกับพอนี่นะครับเพื่อนๆครับ ต่อไป คำว่าพอไปสัมผัสกับคำที่สอง ถึงคำที่ห้า ของ วรรคสุดท้าย บาทที่สอง
พร้อมคุยต่อ เอออไป ให้เนิ่นนาน
ก็คือต่อนี่เองนะครับพร้อมคุยต่อตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วลงท้ายด้วย วรรคสุดท้ายของบาทที่สองเนี่ยเนิ่นนานคำว่านานนะครับ คำว่าเนิ่นนาน ตรงนี้จะไปสัมผัสตรงไหน ก็คือไปสัมผัสกับ คำสุดท้ายของวรรคสุดท้ายของบาทถัดไปนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการสัมผัสระหว่างบทครับเพื่อนๆครับ เมื่อสักครู่ก็คือเนิ่นนานคำว่านานนะครับ
ถูกหรือผิด ผมคิดไว้ ประมาณว่า
อันนี้วรรคที่หนึ่ง วรรคต่อไปนี่นะครับคำสุดท้ายของวรรคต่อไปนี่นะครับ
หากมิจฉาอยู่กับเรา เขาฝันหวาน
หวานนี่เองครับเพื่อนๆครับ คำว่านานมาสัมผัสกับคำว่าหวานนี่เองนะครับ ต่อไปจะเป็น วรรคแรกของบาทถัดไป
เขาไม่ไปปอกลอกใคร ให้แหลกลาน
เหล็กลานนี่นะครับ แล้วก็จะไปสัมผัสกับคำที่2ถึง5ในวรรคถัดไป
มันมัวหวานให้เราอุ่มหลงหลวมตัว
ประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ ประมาณนี้นั่นเองเดี๋ยวผมจะให้ฟังบทกลอนแบบ เต็มๆอีกทีหนึ่งเพื่อนๆลองตั้งใจฟังนะครับ
โอ้ยช่วงนี้มีมิจฉาโทรมาทีแน่ผมนี่โทรมาปั๊บรับเลยหนอรับเลยเราเพื่อให้เขาเห่าให้พอ พร้อมคุยต่อเอออไปให้เนิ่นนาน ถูกหรือผิดผมคิดไว้ประมาณว่าหากมิจฉาอยู่กับเราเขาฝันหวานเขาไม่ไปปอกลอกใครให้แหลกลานมันมัวหวานให้เราอุ่มหลงหลวมตัว เขาไม่รู้ว่าเราหนอก็เหนือชั้นรู้เท่าทันกลโกงเกมหยุดเต็มหัว แกล้งเอออหอหมกคล้ายได้หลวมตัวเราแซงมั่วให้มิตรร้ายคุยสายนานช่วงมิจฉาปัญญาช่วยคุยขู่ข่ม ผมว่าผมช่วยสังคมได้อีกด้านช่วยยื้อเขาอยู่กับเรานานเท่านานหลอกเงินลั่นผมอย่าหวังแหะแหะยังแนวคิดมี เท้ายันหัวทั้งตัวนี่มีแค่งอกหากดูดออกงอกสลายหายสองสีหากงอกหมดสดเฉิดฉายเลยนายลีวันล้านมีเชิญมิจฉามาหลอกเอ่ย
การพูดคุยเรื่องการแต่งกลอนสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ หากเพื่อนๆต้องการสนับสนุนช่อง Lee Channel สามารถแตะปุ่ม Super Thanks สามารถเลือกจำนวนเงินที่เพื่อนๆต้องการสนับสนุนได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะครับ